จากนี้ไปชั่วโมงมาชั่วโมงแล้วเนี่ย พบกับสุดยอดดาวตลกไม้ห่วงไอ้หนูลูกพวงหวงไข่บ้านอยู่ที่อำเภอชุมพวงครับบ้านโนนตูมใหญ่ เอาละครับพูดไทยไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่นะ ไอ้หนูลูกพวงหวงไข่รับใช้ท่านตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
ก็ถึงเวลา มาอีกแล้ว ส่งเสียงเจยเจ้โอนายจา ร้องบอกพี่น้องที่พากันมารับรองว่าจะเล่นกันให้เก่งๆถ้าเล่นไม่ดีท่านอย่ามาด่าเพราะพวกแกอยากมากันเอง
โบลักสีดำ เป็นสัญลักษณ์การแสดงของลูกพวงหวงไข่ ไม่ว่าลูกพวงจะไปทำการแสดงที่ไหน บ้านอะไรตำบลอะไรหรือว่าจังหวัดอะไร ถ้ามีลูกพวงก็ต้องมีโบลักสีดำที่นั่น ขณะนี้ให้พี่น้องรับชมสุดยอดดาวตลกไม้ห่วง ไอ้หนูลูกพวงหวงไข่ บ้านอยู่ที่อำเภอชุมพวงครับบ้านโนนตูมใหญ่เอาละครับพูดไทยไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่นะ
พอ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 
ขนาดนี้
กูเหนื่อยแล้ว
ขนาดนี้ ลาวออกแล้วจ้ามาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วลาวร้อนๆสลาวร้อนๆนี่แหละครับลาว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืมกูไม่สนใจแล้ว จ้า ว่าจะกูลาวลาวแต่มันลาวจนกูไปขอคนนี้ไปกดพองมาหนึ่งเลย
ไอ้ลาว
เอออย่าให้อารมณ์กูขึ้นเด้อวันนี้ กูโมโหก็พวกโชคชัยนี่เลย
ทำไม
ปล่อยน้ำไปถ่วมเขาคุณทุกพวง
จ้า จ้าจ้าจ้า
กระแทนที่ที่ปิดเอาไว้ขณะที่เวทนากันอยู่ทั้งต่ำบนกระตาว โอ้ยกำก็เวนกู ซื้อปุ๋ยไปหว่านตั้งสิบกระสอบ เห็นมันถูกฝนไปหรอ อีกสามวันมาน้ำขาวแผลบ จัดหาเมียนแก็บกูปี เจ็บอกเจ็บใจกู นั่งเคี่ยวหมากดูน้ำไหลแม่มนู่นนั่นเลยควงเขากูเถอะ ชีวิตจ้า มันมองไม่เห็นไอ้ดอกทางนู้นได้ยินแต่เสียง โอ้มันเอาไฟมันส่องจริงๆเลยฉันมองไม่เห็นดอก เออ มันมองไม่เห็น มาคนไหนคนไหนลุกได้ลุกมาดู เออ มาโอ้ย ครับจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจะทำใหม่จะสองคำดอก โอ้แต่มาซื้อหมากฉันนี่นี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเอาตังค์มาก่อนแล้วฉันเอาหมากมาให้ โอ้ เปลี่ยนอาชีพที่ขายหมากเลยกูที่นี่ ละเล่นลิเกคนกู เห็นไปทั่วไปนอกบ้านเองน้องโกกปีนี่ เห็นแต่วัยรุ่นกวนลิเกวันนี้แม้จะกระรุ่นไหนกวนกู เอา หน่วยละสิบบาทหมากมาจะชุมพวงมันไก่ วันนั้นไปบวชหลานยโสธรมามีทัน เออเอาภูดานี่เอาอีกอีก ใบละใบละสิบบาทเด้อภูน่ะ กูกูมาขายหมากก็ภูกูมาหลีลิเกนอกงานนี่ จำตัวเองดอก อ้าว ลิเกบริบริเกบริการทุกอย่างครับมีอะไรอีกครับ เออเอาเอาผ้าห่มเอาหมอนอีกไหมครับ เอายากันยุงได้อีกไหม โอ้ยอันนี้ไม่เอากินแล้ว เออ แม่ครัวชุดนี้อร่อยทุกอย่างเด้อ เออเออเอาเอาเอามานั่งตรงนั้นเออนั่งลงหมวกมันบังคนดูเขาเขาดูความงามฉันจะมาดูหมวกแก กู กูยอมบ้านนี้กู โอ้ย คอยดูไปเลยพี่น้องเอ้ย ลิเกโควิดก็เป็นอย่างนี้แหละมันหยุดนานโพดกูจะได้เล่นแต่ละทีแต่ละเดือนก็ได้ จะลืมเรื่องลืมราวเมื่อก่อนเกินแต่ ว่ายังไงครับ ปูน กับไปหาพ่อก่อสร้างดิ ยกมาเป็นกระสอบเลยจะเอาอินทรีย์หรือจะเอากาไหนก็บอกเข้าไป นั่งเคี้ยวที่ปากโคกอยู่นั่น โอ้ยกำตัววีนกู เออก็ขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าของผลไม้ก็คือหมากนี่แหละ ก็พอได้นั่งเที่ยวนั่งเล่มอยู่หลังเวทีไปก็พูเออไอ้คันเอกที่ไปทำอย่างอื่นเธอมันก็เท่าแล้วใช่ไหมเรา อืมคันที่กินเหล้ายาวปลาปิ้งเองก็กินไม่ได้ เพราะว่าเด็กน้อยไม่ลิ้นให้ เองก็นั่งดูมันกินไปทั่ว เพราะเรื่องไอ้สูวันนี่
คู่บุญคู่บาปครับ
กูคิดแต่เรื่องค่าปุ๋ยกูซิบกระสอบนี่ ซื้อกับพ่อเปล่ากูเซ็นเขาอีกวันที่เท่าห้าวันละ นี่ตืมอีกู ฉันเองได้ไม่ชื่อว่าพวง ซึ่งตอนนี้อยู่วัดเขาขาด และภายในวัดเขาขาดอ่ะยังมีพระอุปชาชื่อว่าอุปชาเป็ด แล้วก็พ่อนาคบัวพรมอีกเจ็ดวันเขาจะบวชแม่เขาจะมีชื่อว่าแม่ทองทุกเมื่อเชื่อวันนั้นเองอ่ะเคยออกบิณฑบาตก็อุปชาเป็ดเป็นประจำ ก็พ่อนาคบัวพรมเพราะฉะนั้นก็วันเนี้ยต้องลงไปช่วยพ่อนาคบัวพรมเนาะออกบิณฑบาตก็หลวงพ่อก่อนจะดีกว่าปะ ที่หนึ่งโมงเช้านี่เถอะ
โอ้โห เมื่อเกิดมีชีวิตย่อมผิดหวังเมื่อมีตั้งก็มีล้มล่มสลายเมื่อมีเกิดทั้งทีก็มีตาย เมื่อมีหลายก็มีลดเป็นบทเรียนณโอกาสต่อจากนี้ไปบทบาทการแสดงของเทพบุตรขี้อ่อนไอ้หนูศิวกรสิมานครหรือว่าน้องเบนเทนก่อนปรากฏตัวด้านหน้าเวทีฟังเสียงใสๆจากน้องเบนเทนมอบให้ครับ
โลกนี้ไม่มี อะไร แน่ พันแปรเปลี่ยนไป ลำบากยากใจ ไม่ไหว แล้ว วุ่นวายเหลือดี
ตบมือดังๆครับสำหรับน้องเบนเทนนะ
ไม่มีสงบ มีแต่รบรา ฆ่าฟันอายุคงสั้นลงไป ทุกที ขอยึดธรรมะ บวชพระดีกว่า หาทางสงบใจ ตัดโลกลงไป ไม่ขอใยดี ดังพุทธองค์ท่านทิ้งสมบัติสุดแท้แน่ชาติตัดใจหนี ขอบวชอีกที หาที่สงบใจ บวชให้พ่อแม่ ให้แด่ผู้มีพระคุณพี่ป้านา การุณขอ ขอบคุณ บวชยกบุญให้ ขอบคุณพ่อนะครับ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์ใช่บวชนี้ใคร บวชพึ่งพาใคร หาความสุขงามขอบคุณครับ บวชพระและดีไม่มีเรื่องยุ่งได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไป ให้บุญครอบงามขอบคุณนะครับ บวชพระ แล้วได้เป็นหลวงพี่ โอ้ยมาจากไหนท่านสบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อเลย ขอบคุณครับขอบคุณน้องสาวนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณน้ำใจจากใครเอ่ยขอบคุณมากๆเลยนะครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับ ขอบคุณครับ บวชพระ และดีไม่มีเรื่องบุญ ได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไป ให้บุญครอบงำบวชพระ แล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำ แม้ มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อเลย ขอบคุณนะครับสำหรับน้ำใจจากทุกท่านที่มอบให้มากๆเลยนะครับผม ชีวิต กำพร้า ข้า บัวพรม ช ชีวิตของผม ขาดพ่อ มีเพียงแม่ทอง ของเราไม่ท้อ ตระกูล เราก็มีโก บอกกับผู้ชม ผมจะผนวด เจ็ดวันจะบวชแล้วนะ น้ำนมทุกคำข้าวน้ำมีค่า น้ำนมทุกคำข้าวน้ำมีค่า เปลี่ยนแปลงชะตาจนโต จะเอา พระธรรมนำทางแต่งเติมเสริมสร้างความสุข ผ้าเหลืองเรื่องรองของลูกความดีเคล้าคลุกมาโค แม่เปรียบลมโพ ที่แผ่ใบพึ่ง บวชให้ ได้พึ่ง ร่มโพ
บทบาทการแสดงของศิวกร
และที่วัดเขาขาดแห่งนี้ผมเองครับนาคบัวพรม ตอนนี้ผมมาอยู่ภายในวัดเขาขาดกับอุปชาเป็ด สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือตั้งใจที่จะบวชทดแทนบุญคุณบิดาและก็มารดา แต่น่าเสียดายเหลือเกินที่พ่อของผมนั้นได้จากไปเร็วซะเหลือเกิน ไม่ทันได้เห็นผ้าเหลืองของผมที่บวชให้ในวันนี้แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยนะ ผมยังโชคดีกว่าใครหลายๆคนเพราะว่าอย่างน้อยผมยังมีแม่ แม่ทองเนี่ยคอยชุบเลี้ยงดูแลเอาใจใส่มาตลอดเวลา อบรมบ่มนิสัยให้ผมกับน้องได้เป็นคนดี หากว่าแม้นว่าการบวชของเราในครั้งนี้ จะส่งผลให้พ่อใบของเรานั้นไปสู่สวงสวรรค์ได้ บัวพรหมผู้นี้ก็ยอมทำ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยนะแปลกใจเหลือเกินทุกวันนี้อยู่ภายในวัดเขาขาดอยู่ในการดูแลของพระอุปชาเป็ด พร้อมด้วยเพื่อนรักก็คือเจ้าพวง แต่อุปชาเป็ดเนี่ยไม่เหมือนพระองค์อื่นๆเท่าที่เราเคยเห็นมาเลย
โอ้อย่าให้กูลำหลาย ลำลำแค่นี้ควร มึงมึงมึงว่ากว่ากูที่แจ้งมึงว่า ไม่ใช่ลินครึ่งคืนเด้อ พวกนี้ที่ไปบ้าอยู่บ้านนนเพชรโอ้ ไอ้พวกลินก็ลินไม่เย็บมีดเย็บไม่ไอ้พวกนักเลงกระโดดมาเอามีดไปฟันหัวก็ลินแต่แท้
แม่แก่ดีเนาะ เห็นผมตะพวงแล้วหิวมาม่าแล้วเกิน
เอาอีกเลยไปข้างน้ำทั่วเหอ
ผมมึงเนี่ย
รู้ไปทั่วไปน้องเขาพัดแต่ภาพเอามาให้ตะวันแล้ว
อ้าวใครเป็นคนสั่งให้เจ้าภาพเอาข้าวผัดมา
เอา
อย่างนี้ก็เข้าทางลูกเป็ดนะสิ
กระลูกเพชรเนี่ยเขาไปสั่งในครัวเขา
โอ้ว่าแล้วเชียว
เขาต้มจะต้มมาเยอะเด็กน้อยมันไม่ค่อยชอบหรอก
เอาแล้วข้าวผัดใครชอบอ่ะ
เอาข้าวผัดมาแต่เรียกจับไปขุนไก่ข้าบ้าน แบบลั่นไปแท้
แม่แกดีแล้ว
ไปได้มาทางไหนเว้ย
วันนี้กูก็งงๆเหมือนกันไม่รู้ไปได้มาทางไหนเหมือนกันเนี่ย
โอ
เนี่ยก็ข้อบคุณมากๆแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าของน้ำใจด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ย แสดงว่ากูใส่เหยื่อพิษด้วยนี่ มึงมึงใส่เหยื่อถูกเนาะ เหยื่อกูเลยจะผลไม้มึงเอ้ย มึงนี่ได้ตั้งแต่ข้าวสารทั้งสังเลยเนาะ
โอ้แกได้แต่ผลไม้กูว่าแล้วได้แต่กินละมุดเต็มเลยเนี่ย
ก็นั่นแหละจีโอ้ยมึงเอ้ยชีวิตอย่างนี้แหละ กูเวทนากู
ทำไม
ทางเข้ามานี่นะ
เออ
ไข่กูโคกเมื่อแล้ว
ทางเนี้ย
จะกี่ลบหลุมไหนเป็นหลุมไหนดีมึง ลบไปทางไหนกับปักคือเก่า
เขากำลังสร้างเดี๋ยวผู้ใหญ่กำนันเขาก็จัดการเคเพราะตอนนี้ฝนมันตก
เออก็รู้
น้ำมันไหลมามันก็กัดเซาะถนน
แมนเองมาช่วงหน้าน้ำพอดีใช่ไหมเรา
ไม่ไม่มาปีที่แล้วกูก็เห็นเป็นอย่างนี้แหละ
มึงเนี่ยไม่เอาหนาผู้ใหญ่หนากำนันหนาอบตเขตนี่เลยเนาะ
เขาบอกแล้วเดี๋ยวเขาก็พัฒนางบยังมาไม่ถึง
โอ้ โอ้งบยังมาไม่ถึง
เออช่วงนี้มันติดติดโควิดไง
โอ้โอ้โอ้ถ้างั้นกูไปเข่าทั้งท่าอ่างโค้งมานี่ดีกว่าดอก
อืม กูมาทางกูมาทางด่านเกวียนเนี่ย
มัน มันมัน นั่นแหละมันไก่ดิ นี่กูก็รักมาด่านเกียนนั่นแหละขามูลมันนั่นแหละ
ไม่รู้ว่าทางเข้าหนองกกหรือทางไปดวงจันทร์ก็ไม่รู้
เอาเถอะเดี๋ยวเขาก็วิดปลาวิดน้ำเอาปลาหน่อยตรงแล้วนะ
<laughs> เออพวง
ว่ายังไงพ่อนาค
การที่เราเกิดมาเป็นลูกผู้ชายทั้งทีนะจำฉันไว้เลยนะเพื่อนนะ แม่เนี่ยอบรมบ่มนิสัยสอนฉันมาตลอดเวลาการเป็นลูกผู้ชายไทยหากมาดแม้นว่าอายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์ เป็นชายไทยจะต้องบวชทดแทนบุญคุณบิดาและก็มารดาหากมาดแม้นชายไทยคนใดก็แล้วแต่เกิดมาอายุครบยี่สิบปีไม่บวชทดแทนคุณบิดามารดานั่นก็แปลว่าชายผู้นั้นเนี่ยเกิดไปเหยียบแผ่นดินผิด
โอ้แม่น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  กับคำโบราณเขาก็ว่าเอาไว้อยู่
ใช่ฉันเนี่ย
ว่าคนคนเราเกิดมาน่ะเป็นลูกผู้ชาย
ก็ต้องบวช
ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ก็คือการบวช
ใช่
คนเราเกิดมาเป็นลูกผู้หญิงทดแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่ก็คือการวิ่งตามเขา
เออ มันมีที่ไหนแล้ว
เอ้าก็จักแล้วน้องสาวกูอยู่บ้านอำเภอชุมพวงวิ่งตามเขาแม่กูนั่งอยู่บ้านนั่งเขาเรา <laughs> แหมแหมนี้ตามเขาใส่สีคอกนี่อยู่บ้านจะหุงเขาให้กินขับมาขอตังค์เติมน้ำมันอีกเจ้าคู่นึงก็วิ่งมาเคาะประตูขอตังค์เติมบัตรโทรศัพท์ เงินหันไปอยู่เขาไปใจมันทองเองเล่งอยู่นั่น
การเป็นคนไทยเลยนะถ้าผู้หญิงก็ต้องแต่งงานมีเหย้ามีเรือน
มีเดียวมีเรือน
เออจะได้เอาสินสอดทองมั่นมาให้พ่อมาให้แม่
มันมันไปพ้นพ่อพ้นแม่คือเก่าไอ้เย้าเรือนน่ะนะ แล้วมันขอตังค์ไปซื้อปูนซื้อบล็อกคือเก่า ปัญญาไหนน่ะมันยกได้นะ
แกนี่จริงๆเลยนี่แสดงว่าน้องสาวแกเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เป็นอย่างนี้แหละดิ กระดานกับมาขอแล้วก็พี่เลยลิเก็บไปได้ขอเสาสักสองต้นดึง
ไม่มึงไม่ห้ามมึงไม่สอนน้องมึงบ้างเรา
โอ้จีสอนมันทำไมมันเกิดทีหลังกูกูไม่อยากบอกมันดอก แต่ของมันมีความสุข
แล้วมึงทำให้น้องมึงดูเป็นตัวอย่างแบบนั้นหรือเปล่าเนี่ย
โอ้กูก็ทำจริง ขับมากูก็ตั้งวงเนาะ
ตั้งวงกินข้าวกับพ่อกับแม่
ตั้งวงเรา รวบรวมกลุ่มประชุมพักกัน ว่าเองที่เอาอะไรมาต้มกินดีครับแก้มวันนี้
แต่ช่วงนี้ฝนตกไม่ไปหาเขียดหาอึ่งแล้ว
มันไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันโอ้ยมันเชะ ออกบ้านกันไม่ได้ต้องโทรให้รถไอ้อะไรเขาเรียกอะไรเคลี่เคลี่น่ะมาส่ง
โอ้นี่แกสั่งเคอรี่เป็นด้วยเหรอเนี่ย
เออ
แม่ทันสมัยจริงๆเลยนะแกเนี่ย
เราส่งทุกบ้านนี่เราชื่อเคลี่เคลี่ดูตรง
แต่ไม่ต้องห่วงอะอย่างน้อยรัฐบาลเขาก็ช่วยเหลือพวกเราอย่างน้อยเราก็มีบัตรคนจน
บัตรคนจน
เออคนละสามร้อยบาท
โอ้ยมึงอย่าพูดเลยบัตรสามร้อยบาทนี่
ทำไมอ่ะ
โอ้โหมานานแล้ว
มึงจะมาโหทำไมก็รัฐบาลเขาช่วยเรา
ก็รู้รู้ว่าช่วยแต่บ้านกูก็ตัวอำเภอบดไปกดตังค์น่ะมันห่างไกลตั้งสามสิบกิโลสามโชคชัยนี่เขาโคราชนะเอา เราเวลากูไปกดตังค์แต่ละทีเนี่ยกูเหมาปิกอัพเขาน่ะสามร้อย ไปกดตังค์กับอีกสามร้อย แล้วมึงคิดดูว่ากูได้อะไรมากิน
เออเนาะ
กูนอนอยู่บ้านเฉยๆที่ไม่ดีกว่านี้ แต่ก็ช่วยเหลืออะไรช่วยเหลือกันนี่ช่วยเหลือกูจนทุกข์นี่ทุกวะ มึงจะพูดมากแล้วกูจะคิดค่าปุ๋ยยังไม่จบ
แล้วแล้วโครงการไอ้ไอ้คนละครึ่งเนี่ยมึงลงทะเบียนยัง
เขามีบัตรอันนี้เขามาให้ลงเขาตัดสิทธิ์
ทำไมอ่ะ อ๋อตัดสิทธิ์เหรอ
เออเขาตัดสิทธิ์ดอกดีไม่ได้กับเขาดอกไอ้คนละครึ่ง คือ
มึงมึงก็เอาไอ้บัตรคนจนออกมึงไปเอาคนละครึ่งดีกว่าเชื่อกู
ว่างั้นนี้
เอาก็มึงเหมารถสามร้อยไปซื้อของสามร้อยมึงก็ไม่ได้อะไรแล้ว
เขาจะให้ไหมเราเว้ยกูจะไปฮักบัตรทิ้งเดี๋ยวนี้ กูก็ที่ไหนอันห้าร้อยก็เพิ่มให้อีกเดียวอีก
โอ้ยเพิ่มมันนี่มึงนี่รู้จริงก็เนี่ยเพิ่มห้าร้อยเลยเหรอ
อ้าวทำไมกินไม่รู้กูไปเซ็นเหล่าเขาไว้เบิดเร็ว บัตรกูถูกวันนี้อยู่ก็ร้านค้าเดี๋ยวจะไปอยู่ก็ตัวกูนะมึง
โอ้
เต็มไม่ยังพอยังเต็มแปดร้อยยัง ถ้าเต็มแปดร้อยจะละเส้นแกเด้อ เขาก็จะบอกว่าเหลือเหลืออีกร้อยนึงเด้อมันก็เอาเอาใหญ่เอาใหญ่มาขวดนึง เขาก็ให้
เขาให้เอาไปแลกน้ำมันแลกไข่แลกข้าว
กูไปเรียกเรานี่เร็ว ก็กูมีเงินซื้อเราเนาะ
ไม่มึงจริงๆเลยนะยังไงก็แล้วแต่เพื่อนอย่างน้อยเราเนี่ยมาอยู่ภายในวัดแล้วก็ต้องทำเนื้อทำตัวให้มันดีโดยเฉพาะอุปชาเป็ดเนี่ยท่านเป็นพระที่เคร่ง
เออ
ท่านเคร่งมากทุกวันนี้ฉันแปลกใจนะฉันเนี่ยพยายามจะเดินตาม หลวงตา อุปชาเป็ด
อุปชาเป็ด
อยากจะออกไปบิณฑบาตด้วย แต่ฉันไม่แปลกใจเหลือเกินทำไมอุปชาเป็ดถึงไม่ให้ฉันไปด้วยสักทีเลย
ชักกับเป็นยังไงพ่อจะก็เป็นพ่อนาคแต่เขาไม่ออกไปไหนมาไหนดอกระวังเนื้อระวังตัว เออพอเราเหลืออีกไม่กี่วันก็จะบวชแล้วยังไง
แต่ไม่รู้เลยยังไงก็ช่างวันนี้เนี่ยฉันจะไปหาอุปชาเป็ดและฉันจะขออนุญาตอุปชาเป็ดออกไปบิณฑบาตด้วยถ้าวันนี้ไม่ยอมให้ไปแล้วก็เห็นดีกันแน่
ไปลองไปขอดู
ตั้งจิตคิดไป เออไม่ได้ช้า ตั้งจิตคิดไป เออ ไม่ได้ช้า แล้วเดินทางมุ่งหน้า เออ ไม่ช้าใหญ่
กูลำได้
เจ้าบัวคงครับ
กูลำได้ก็ไม่ได้พวงมาลัยเท่ามึงกูไม่ลำดอก เก็บไปลำพรุ่งนี้
ริเก ริเกรอนเลแรมรอนที่กินที่นอนไม่มีบอนสบายเวลาเธอนอนเป็นเวลาผมหากินเหงื่อใครไรลินเช็ดเหงื่อเช็ดใคร ถ้าเล่นดีก็มีคนชมยกย่องนิยมชื่นชมกันใหญ่ ถ้าเล่นไม่ดี ร้องนี้ร้องแย่ กราบพ่อกราบแม่โปรดจงคิดอภัย ริเก เรานำมาเล่นเราจะไปกะเกณฑ์ที่ดีอย่างไร ถ้าหากคืนนี้เล่นดีนะครับ กราบเจ้าภาพมารับเอาไป ถ้าหากคืนนี้ เล่นดีทูลหัวกราบแม่ครัว มารับเอาไว้ เอ่ยขอขอบพระคุณ ที่เมตตาการุณเอ่ยชมศิลไทย
เจ้าบัวคงครับตรงดิ่งไปหาอุปชา ไม ให้ขอติดตามอุปชาและไปบิณฑบาตทุกวันทุกวี่ที่เคยขอไม่เคยได้ไป รับบาตรอยู่หน้าโบสถ์ บทบาทการแสดงของพระเอกศิวกร ในโอกาสต่อจากนี้